นี่ยูมิจังกลับบ้านได้แล้วนะ ข้าวก็กินแล้วนะ
เฮ้ย น่าเบื่อชะมัดเลยแต่ว่ากลับก็กลับ
เดี๋ยวที่บ้านเป็นห่วงเอา เดี๋ยวจะเป็นเรื่องหรอก
มันไม่มีอะไรหรอกนะ
ไม่มีอะไรได้ไงเนี่ย1 วันแล้วเนี่ย
1 วันแล้วยังไง อะเดี๋ยวนะนั่นอะไรอ่ะ
UFO เหรอ
ไม่ใช่ ไม่ใช่ UFO คือ
ไหนอะไร
ยิ่งกว่า UFO อีก
เฮ้ย
ท่านพี่
ฮะ แล้วพี่เธอไปลอยอะไรอยู่ข้างบนนั่นล่ะ
ท่านพี่
เจอตัวจนได้ น้อยแน่ แล้วนั่น ไอ้เจ้านั่นใช่ไหม คนที่พาน้องฉันหนีออกมา
ท่านพี่ใจเย็นๆก่อนนะคะ
ยูมิจัง
<laughs> ท่านพี่ใจเย็นๆก่อนนะค่อยๆพูดค่อยๆจายูมิจังกำลังจะกลับบ้านค่ะ
นี่พี่ยูมิจังเหรอ
ใช่แล้วพี่ฉันเอง
นี่ ไอ้เจ้านี่เหรอที่บังอาจพาน้องเนี่ยหนีออกมาจากบ้าน
โอ้ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่พี่ไม่ใช่เขาไม่ได้พาหนีพาหนงพาหนีอะไรกัน น้องแค่ออกมาข้างนอกเองอะ
เฮ้ย แกน่ะ จะมีปัญหากับฉันใช่ไหม ถึงขนาดพายูมิจังหนีออกมาจากบ้านแบบนี้เนี่ย ฮะ ผมพาหนีออกมาจากบ้านงั้นเหรอ ผมยังไม่รู้เรื่องเลยนะ แค่ขี่รถมาซื้อของแล้วเจอเท่านั้นเองอะ หมายความว่ายังไง ขี่รถมาซื้อของ เนี่ยยูมิจังก็บอกเขาไปดิ ว่าไปเจอฉันตอนไหนอะ
ท่านพี่อย่าเข้าใจผิดคือว่า จะพูดยังไงดีล่ะกลับบ้านกันดีกว่าค่ะ
ฉันว่าพี่เธอเนี่ยดูท่าทางจะห่วงน้องสาวชะมัด
ท่านพี่อย่า
นี่แน่
อย่า
จะมาห้ามฉันไว้ทำไม
อย่าอย่า อย่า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 เลยหยุดหยุดเลยหยุดเลยนะท่านพี่
ยูมิจังหลบไป
ไม่ยังไงฉันก็ไม่หลบ ไม่มีทางเด็ดขาดอย่าทำร้ายมนุษย์คนนี้นะ
เฮ้ย ทำไมจะทำร้ายไม่ได้
ไม่ได้ยังไงก็ไม่ได้นายกลับไปก่อนดีกว่าเดี๋ยวฉันเคลียร์กับพี่เอง
เอาตามสบายเลยงั้นฉันกลับบ้านก่อนนะไม่ไหวแล้ว
ท่านพี่ ข้าบอกแล้วไง ว่าแค่ออกมาเดินเล่นน่ะ
เฮ้ย พี่น้องพวกนี้ทะเลาะกันเฉยเลย เราอะเดี๋ยวจะเดือดร้อนไปด้วย พี่ฝนเป็นไงมั่งนะ โอ้โห หลับสนิท พรุ่งนี้น่าจะหายแล้วล่ะมั้ง แปลกคนชะมัด บินได้อีกต่างหาก สงสัยจะไม่ใช่คนปกติธรรมดา ว่าแต่ว่า ทำไมต้องโมโหร้ายขนาดนั้นนะ เราไม่ได้ทำอะไรสักหน่อย ออกจะช่วยเหลือซะด้วยซ้ำ จริงไหมโบ้ บู เฮ้ย นอนดีกว่า พรุ่งนี้ต้องรีบไปเป็นตำรวจอีก เฮ้ ค่อยดีหน่อย
ท่านพี่เรากลับบ้านกันเถอะ
กลับอะไรล่ะฉันอุตส่าห์ตามมาจนเจอเจ้าตัวต้นเหตุแล้วแท้ๆ
ตามมาทำไมมันไม่มีอะไรสักหน่อย
พี่บอกแล้วใช่เปล่าว่าห้ามออกมาข้างนอกน่ะ
แหมก็แค่ออกมาเที่ยวเล่นแป๊บเดียวเองหน้าอุดอู้อยู่แต่ในบ้าน
งั้นเดี๋ยวพี่กลับไปจัดการมันก่อนแล้วกัน
จัดการอะไรห้ามทำอะไรเด็ดขาดนะเขาเป็นเพื่อนน้อง
เป็นเพื่อนอะไรมนุษย์เป็นเพื่อนกับเราไม่ได้อยู่แล้ว
ทำไมจะเป็นเพื่อนกันไม่ได้เล่า
พี่บอกแล้วใช่ไหมว่ามนุษย์มันก็แค่อาหาร
อาหาร หมายความว่ายังไง
พวกเราเน่ะอาศัยกินเลือดของมนุษย์เพื่อดำรงเผ่าพันธุ์มาตลอดพันกว่าปีนี้นะ
แต่ว่าน้องไม่ได้กินนี่นา น้องอะนะกินทุกอย่างเลยโดยเฉพาะส้มตำอะนะอร่อยอร่อยอะพูดแล้วก็อยากกิน
โบมาเร็ว พี่ฝนเป็นยังไงมั่งนะ เฮ้ย ว่าแต่ว่ายูมิจังไม่มากวนแล้วรู้สึกโล่งผิดปกตินะเนี่ย <laughs> พี่ฝนอ้าวไปไหนแล้วล่ะ
ปุ๊กปิ๊กฉันกินข้าวอิ่มแล้วอ่ะ
มุกปิ๊กพี่ฝนน่ะอยู่ข้างในอ่ะ
อยู่นี่อยู่นี่
อ้าวอยู่ข้างในเหรอ
อ๋ออยู่ข้างในเนี่ย
ไป เป็นไงมั่งอ่ะ
ดีแล้วอ่ะเมื่อกี้กินข้าวอิ่มแล้วอ่ะ
งั้นเดี๋ยวกินเพิ่มเติมอีกแล้วกันเดี๋ยวพี่เอกทำให้
โอ้ยจะว่าไปเมื่อกี้ก็กินข้าวต้มไปหน่อยเดียวไม่ค่อยอยู่ท้องได้ไข่สักลูกหนึ่งซุปสักหน่อยอร่อยดีพี่ลึกเลยนะเนี่ยแรงค่อยมาแล้ว
แล้วปุ๊กปิ๊กไม่กินเหรอ ไปเดี๋ยวพี่เอกพาไปเที่ยวเปลี่ยนบรรยากาศหน่อย
เฮ้ยพี่ฝนเพิ่งจะหายไข้เองนะ
จริงๆแล้วต้องไปรับอากาศที่บริสุทธิ์นะไปตรงนี้แล้วกัน
ไปไหนอ่ะ
นี่ไง ไม่ได้มาต้องนานแล้ว
อ๋อ โหไม่ได้มาหลายวันดอกไม้บานแล้วอ่ะ
ใช่เขาปลูกกันเนี่ยช่วงเนี้ยเต็มไปหมดเลยดูดิสีแดงแจ๋เลย
สวยดีนะ
ข้างบน
ว่าแต่เดี๋ยวนะ
ฮะ
ช่วงที่พี่ฝนไม่สบายพี่เอกไปไหนอ่ะ
พี่เอกก็ทำหน้าที่ปกติอ่ะมีเด็กหลงมาคนนึงอ่ะพี่เอกก็ดูแลไปวันนึงอ่ะแล้วก็เอาไปส่งคืนเขาละ
เด็กเหรอ
เออ เป็นไงบรรยากาศดีใช่ไหมสดชื่น
ดีมากเลยล่ะ
<laughs> ว่าแต่ว่าเสียงอะไรอ่ะพี่ฝน
อะไรเหรอ
แน่ทำอะไรกันน่ะ
อะไรอ่ะปุ๊กปิ๊กเฮ้ย
อะไร ปุ๊กปิ๊กเป็นอะไรเนี่ยพี่ฝนเดี๋ยวพี่เอกต้องไปทำงานแล้วนะ
<laughs>
เอ้ย วันนี้พี่ฝนก็ยังทำไม่ไหวสินะงั้นเดี๋ยวพี่เอกต้องไปโบกรถแทนพี่ฝนก่อนสิเนี่ย ไม่ได้มาเส้นนี้ต้องนาน โอ้พี่สาวคนสวยเป็นยังไงมั่งนะ นี่เดี๋ยวจอดตรงนี้ก่อนดีกว่า
ลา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 เดินข้ามถนนสบายใจ
<laughs> สวัสดีครับเป็นไงมั่ง
ฮ่าสบายใจดีอ่ะ
นี่เดี๋ยวผมโบกรถให้นะไม่ต้องกลัว อย่าครับอย่าเข้ามาอย่าเข้ามาเดี๋ยวรถชน รถอย่าเข้ามานะครับอย่าเข้ามาต้องให้คนเดินข้ามก่อนนะครับ อย่าเข้ามาครับโอ้นั่นเห็นมาแตะไกลเลยพี่สาว
ลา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 
รีบเดินข้ามเร็วๆเข้า
รีบเดินทำไมกันถนนเป็นของฉันฮ่าฮ่า
เฮ้ยมันไม่ใช่ดิต้องรีบเดินเดี๋ยวโดนรถชน
ลาลาลา
ลุงเบรกก่อนนะครับลุง
ลาลาลาขยับมาหน่อยดิ
เดี๋ยวคุณลุงเบรกก่อนนะครับอย่าเพิ่งมาอย่าเพิ่งมาเดี๋ยวไปชนพี่สาวคนสวยใจเย็นใจเย็นอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปนะ
ไปแล้วฉันไปแล้ว
เฮ้ยมานี่มานี่นี่พี่เอาร่มมาให้อย่าไปวิ่งกลางฝนอย่างนี้รู้เปล่ามันไม่ดี
แต่ว่าหนูอยากเล่นน้ำฝนน่ะ
เออเนี่ยเดี๋ยวเอาร่มไปอย่าลืมพาจอร์จกลับบ้านด้วยนะ
หมาอยากเล่นต่อนี่นา
เฮ้ย ทำไมคนเมืองนี้ไม่ค่อยดูแลตัวเองกันเลยนะ เอาละเฮ้ยลืมไปเจ๊เข้าไปที่ป้อมหรือยังนะหรือว่ายืนตากฝนอีกแล้ว เฮ้ย ต้องให้ไปดูอยู่เรื่อยเลย
เฮ้ยพี่เรานี่ก็เข้มงวดเกินไปนะเนี่ย น่าเบื่อชะมัดเลยฝนตกแบบนี้ ฉันอยากออกไปข้างนอกจัง ลูเซียสนะลูเซียส บอกพี่ทำไมก็ไม่รู้ นายคนนั้นทำอะไรอยู่นะ กำลังตากฝนอยู่หรือเปล่า อยากออกไปข้างนอก เอ้ยอยู่ในนี้น่าเบื่อชะมัด อยากมีเพื่อนอะ นายคนนั้นก็ดูท่าทางจะเป็นมิตรดีนะ พี่เรานะเข้มงวดเกินไปแล้ว รู้อย่างนี้ ให้นอนอยู่อย่างนั้นดีกว่า เฮ้ย น่าเบื่อ
เป็นยังไงมั่งล่ะยูมิจัง
เอ้ามาตั้งแต่เมื่อไหร่
พี่ก็อยู่ตลอดนั่นแหละ
น้องอยากออกไปข้างนอกอ่ะ
มันออกไปไม่ได้นะสิ ก็เผ่าพันธุ์ของเราน่ะมันไม่สามารถจะอยู่ร่วมกับคนอื่นได้
ทำไม อ่ะ ทำไมจะอยู่ด้วยกันไม่ได้
มันมีเรื่องเมื่อนานมาแล้ว ซึ่งทางพี่เองเนี่ยก็ไม่อยากให้น้องเข้าไปยุ่งวุ่นวายกับใคร โดยเฉพาะเจ้าหนูนั่นน่ะ
ทำไมอ่ะเรื่องมันนานมาแล้วก็ปล่อยมันไปสิ
มันไม่ใช่เรื่องแค่นี้นะสิ ก่อนที่ฉันจะถูกจับให้จองจำอยู่ตรงนั้น ท่านพ่อก็โดนจัดการไปก่อนหน้านั้นแล้วด้วย
นอนอะไรกันพ่อไม่เห็นบอกอะไรสักอย่างพี่นี่ก็คิดมากไปได้ทำไมไม่กลับไปนอนต่อล่ะ
ก็พี่ต้องออกมาดูแลเธอนะสิ
ไม่ต้องดูแลหรอกน้องดูตัวเองได้ เชอะ
เฮ้ย เป็นอย่างนี้ เหมือนท่านแม่ไม่มีผิดเลย ว่าแต่ว่า เจ้าคนที่จัดการท่านพ่อและจองจำข้าไว้ มันต้องตายแล้วแน่ๆ
เฮ้ยป้อมเปียกฝนหมดเลย
เจ๊ควรจะเข้าป้อมนะครับตามมานี่ เฮ้ย ไปยืนตากฝนอยู่ทำไมล่ะ
เอาก็ฉันยืนตากฝนเป็นเพื่อนป้อมมาเด็
เพื่ออะไรเนี่ยหัวหน้าครับว่าไง ที่โทรไปตามเมื่อกี้น่ะรีบออกไปรับเร็วมีคุณลุงคนหนึ่งเมาหัวทิ่มอยู่ข้างๆร้านคาราโอเกะน่ะ ฮะ คุณลุงเมาหัวทิ่มอยู่ข้างร้านคาราโอเกะ เวลาประมาณเนี้ยเหรอ6 โมงเนี่ยนะ ลุงที่ไหน เขาจะไปเมาหัวทิ่มอยู่ข้างร้านคาราโอเกะ อุ้ย อ๋อร้านเปิดใหม่ตรงนี้นี่เอง เมื่อก่อนรู้สึกจะไม่มีไฟเยอะขนาดนี้นะเฮ้ยนั่นไงมีจริงด้วย คุณลุงครับ ว่ายังไงเหรออ้าวผอ.นี่นะ แล้วทำไมมาเมาอยู่ตรงนี้ล่ะครับเป็นอะไรหรือเปล่าฝนก็ตกเปียกนะเนี่ย เฮ้ย ไอ้เจ้าหนูนั่นนี่นะ เจอกันอีกแล้ว ดีนะที่ยูมิจังหลบไปก่อน ว่าแต่ว่ามันมาทำอะไรกันนะ แล้วนั่น มันผอ.โรงเรียนนี่นะ ฉันไม่ได้เมาอะฉันเดินมาแล้วฉันเป็นลมแดด งั้นผอ.มากับผมดีกว่านะครับเดี๋ยวผมพาไปส่ง
I was built to last with the webs I'm weaving. I could change the past with all I'm achieving. Got my foot on the gas, never stop competing. If you break like glass, then this life's gonna eat.
I wanna be the best in the game, invest in my name.